โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวให้
สวัสดีครับ โอเคนะ
พี่แปนต้องพูด
สวัสดีครับน้าแป๊ะอีซูซุนะฮะ อันนี้จากฟาร์ม MU-X ของน้าแป๊ะนะครับอีซูซุเมโทรหัวลำโพงนะฮะเช้าวันเสาร์ที่ 23 นะครับ บรรยากาศก็โอเคนะครับวันนี้แดดเยอะนะครับ หนาวนิดหน่อย เพื่อนๆสมาชิกสบายดีกันทุกคนนะครับ วันนี้น้าแป๊ะจะมาส่งมอบความสุขอีกคันหนึ่งฮะอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ วันนี้เพื่อนสมาชิกคุณลูกค้าของเรามาจากจังหวัดสุรินทร์นะฮะ มาจากจังหวัดสุรินทร์
แดนอีสาน
แดนอีสานนะครับ เป็นคุณปั้นนะเป็นลูกชายเดี๋ยวต้องขับรถไปให้คุณพ่อใช้ที่ อำเภอกันทรลักษ์นะฮะจังหวัดศรีสะเกษ เขาก็ดีใจนะที่เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ลูกค้ามีความสุข น้าแป๊ะเห็นสวัสดีครับสวัสดีครับ น้าแป๊ะเห็นรอยยิ้มของลูกค้าก็มีความสุขแล้วนะครับ วันนี้เป็นคันที่สองนะฮะสำหรับ ต่อจากเมื่อวานนะฮะเมื่อวานนี้พี่เปิ้ลจากจังหวัดสมุทรปราการวันนี้ก็พี่ปั้นนะฮะจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยววันจันทร์นะฮะอีกคันหนึ่งนะฮะ เพื่อนสมาชิกมาจาก ลำลูกกานะฮะจังหวัดปทุมธานีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เบียร์ลีโอ เสียงชัดเจนนะฮะพี่เบียร์ลีโอขอบคุณมากครับ อันนี้ที่โต๊ะทำงานนะแปะเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ทานข้าวกันยังครับ คิดถึงทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเราเพื่อนๆสมาชิกนิดนึงนะครับ อันนี้เราไลฟ์ลงไปในกลุ่ม MU-X Family Club Thailand นะครับ ฝากสวัสดีพี่ๆแอดมินทุกๆท่านนะครับแล้วก็ฝากสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ จะถามโปรโมชั่นหรือจะเข้าศูนย์บริการอย่างเมื่อวานนี้พี่หนุ่ยมาเปลี่ยนพัดลม แอร์นะฮะก็เรียบร้อยมีส่วนลดให้ด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนสมาชิกของเรานะครับ ทักหาน้าแป๊ะได้นะฮะนัดหมายล่วงหน้าได้ ฮะหรือจะมาจอดรถนะฮะไปเที่ยวเยาวราชก็ยินดีนะครับ แล้วก็จะสอบถามเรื่องโปรโมชั่นต่างๆ MU-X และกระบะก็ได้นะครับ ถ้าโทรหาน้าแป๊ะก็099นะฮะ515 9263นะครับหรือ Line ID PAE แปะนะฮะติดกันเลยนะฮะ6586 PAE 6586 แล้วอย่าลืมนะฮะดูแลตัวเองด้วยนะฮะเรื่องโควิดนะฮะต้องระวังต้องดูแลตัวเองใส่แมสตลอดแล้วก็ล้างมือตลอด แล้วก็ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ใช่ไหมฮะฉีดตลอด มีอะไรไหมลูก
แล้วรถศูนย์บริการเราอะค่ะเวลาเขาเช็คระยะมีฉีดให้ด้วยไหม
มีฉีดครับฉีดฆ่าเชื้อนะฮะทั้ง รถเข้าศูนย์บริการทุกคันเสร็จแล้วนะฮะ อยู่ตรงฝ่ายล้างอาฉีดนะฮะเขาจะฉีดให้ทุกคันนะฮะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเพื่อส่งมอบรถให้กับ เพื่อนสมาชิกและคุณลูกค้านะครับ อันนี้คือรถเข้าศูนย์รถใหม่ของน้าแป๊ะนี่ <coughs> ฉีดแล้วฮะฉีดแต่เมื่อวาน ฉีดก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งนะฮะ แล้วก็รถทดลองขับรถ test drive นะฮะก็ฉีดฆ่าเชื้อทุกคันนะครับในโชว์รูมก็ฉีดนะฮะก็ฉีดว่าที่น้าแป๊ะทำไลฟ์สดแล้วส่งคลิปเข้าไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะได้ดูกันว่าเราเนี่ยทำจริงนะฮะแล้วก็ต้องช่วยกันต้องร่วมมือกัน ครับ ปลอดภัยฮะ ออกกับน้าแป๊ะเราซื้อรถกับออกรถกับน้าแป๊ะแล้วก็เข้าสู่บริการของน้าแป๊ะอย่างของพี่หนุ่ยเมื่อวานก็ฉีดนะครับ ฉีดเรียบร้อยถ้าเข้าไปในรถเนี่ยคือพอดีน้ำยาฆ่าเชื้อตัวนี้เป็นของตรีเพชรที่เรา นำเข้ามาด้วยจะไม่มีกลิ่นด้วยนะฮะแต่ฆ่าเชื้อได้ดีมาก มาจากญี่ปุ่นครับ เสียงชัดเจนนะสวัสดีครับ ตอนนี้ พี่ปั้นมาแล้วฮะน้องบอลกำลัง แนะนำนะฮะแนะนำ เรื่องเอกสาร นะฮะแล้วเดี๋ยวไปที่รถอีกทีหนึ่งตอนนี้รถก็จอด รอ พี่ปั้นอยู่นะฮะด้านล่างเป็นรุ่นวันนี้เป็นรุ่น
คุยกัน
1.9 Elegant นะครับนะฮะ Elegant สีขาวมุกนะฮะ ราคาก็ไม่แพงนะฮะสำหรับ ของเรานะครับเดี๋ยวผมไปทวนราคานิดหนึ่งนะฮะ พูดคุยกันนิดหนึ่งนะฮะตอนเช้าวันเสาร์วันหยุดนะฮะแต่น้าแป๊ะไม่ได้หยุดนะฮะทำงาน
ถนนโล่งมากเลยค่ะ
ถนนโล่งมากใช่ ตัวนี้ที่จะส่งว่าความสุขเช้านี้เป็นตัว Elegant 1.9 เกียร์ออโต้ 4x2 1,349,000 นะฮะแต่คันนี้เป็นสีขาวมุกก็เพิ่ม 12,000 นะครับ ผมน้าแป๊ะจะไล่รุ่นนะฮะเริ่มต้น MU-X Active นะฮะ 1,900 นี่ราคา 1,109,000 อันนี้เป็นเบาะผ้าสีดำใช่ไหมฮะ แล้วก็ออปชั่นต่างๆก็จะไม่ค่อยมีจะเน้น ราคาไม่แพงแล้วก็ ผ่อนสบายๆนะฮะ ถ้า Luxury ก็เพิ่มขึ้นมาก็เป็น ตัว 1,254,000 นะฮะแล้วก็ มีเกียร์ธรรมดาให้เลือกนะฮะอันนี้เมื่อกี้เกียร์ธรรมดาถ้าเกียร์ออโต้ 1,304,000 บาท และ Elegant ที่วันนี้นะฮะ 1,349,000 บาท ถ้าเป็นตัว Ultimate ตัวท็อปมี3ตัวนะฮะ3เครื่อง2เครื่องกับอีกหนึ่งตัวเป็น 4 wheel ถ้า Ultimate 1.9 นะฮะ 1,434,000 บาท ถ้าเป็นตัว 3,000 นะ เครื่อง 3,000 4x2 1,479,000 บาท ถ้าเป็น Ultimate 4x4 4 Wheel นะฮะ 1,157,000 1,500,000 โทษนะฮะ 1,579,000 บาท ตั้งแต่ตัว Luxury ถึงตัว Ultimate นะฮะ ถ้าเป็นสีขาวมุก เพิ่ม 12,000 นะฮะ 12,000 เพิ่ม 12,000 บาท ถ้าเป็น Active มีสีเดียวนะฮะ สีเงินโบฮีเมียน ใช่ไหมลูก
ใช่ Luxury มีกี่สีคะ
Luxury นะครับ Luxury เดี๋ยวนะฮะ Luxury Active มีสีเดียว
ขาวดำขาว
ถ้า Luxury มี 3 สี
ใช่
ขาวมุกเพิ่ม 12,000 นะฮะ เป็น1,316,000 อันนี้เป็นเกียร์ ออโต้ แล้วก็ สีดำ แล้วก็สีเงินโบฮีเมียน มี 3 สี คือสีขาวมุกนี่มีทุกกลุ่มเลย มีทุกรุ่น ยกเว้น Active ถ้าเป็นตัว Elegant มี 6 สี ขาวมุกดำ เงินโบฮีเมียน น้ำตาลมาราเกสนะฮะ แดง เอ็ดนานะฮะ เงินไอซ์เบิร์ก แล้วก็เป็นตัว Ultimate ก็มี 6 สีเหมือนกันนะฮะ สีเหมือนกับรุ่น Elegant นะฮะ ขาวมุกดำเงิน น้ำตาลแดง แล้วก็เงินไอซ์เบิร์กก็คือสีเทานะครับ คือออปชันจะไล่ขึ้นมาเรื่อยราคาก็จะแพงขึ้น ราคาก็แพงขึ้น แต่ว่าในระดับรถ PPV รถอเนกประสงค์ ในตลาดตอนนี้นะฮะ ของเราเนี่ยออปชันให้มากกว่า ราคาถูกกว่าด้วย ใช่ไหมลูก
ใช่
ราคาถูกกว่า แล้วก็ออปชันให้มากกว่า
คุ้มแน่นอน
คุ้มฮะ
คุ้มค่ากับราคาที่เสียไป
ใช่อีซูซุเนี่ย ทุกรุ่นนะครับน้าแป๊ะพูดได้เลยว่าคุ้มค่ากับราคานะฮะ คุ้มค่ากับราคา และคุ้มค่ากับการรอคอยถึงมาเจอ All New MU-X 2021 เนี่ยนะฮะ พอน้าแป๊ะใช้ปี 2014 ก็ยังใช้ดีอยู่ 6 ปีแล้ว พอมาเจอตัวใหม่นี่ก็ มีความรู้สึกว่า
อยากเปลี่ยนละ
อยากเปลี่ยนเหมือนกัน แต่เอาเก็บไว้ก่อน เพราะด้วยเศรษฐกิจนะฮะ แต่ตอนนี้ แต่ถ้าลูกค้าหรือเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจ ทักหาน้าแป๊ะสอบถามข้อมูลได้ตลอดนะครับ สอบถามข้อมูลได้ตลอด ดาวมากก็ผ่อนน้อยดาวน้อยผ่อนมากนะฮะ <coughs> มีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะฮะ ทั้งเงินสดทั้งเงินผ่อนนะฮะ น้าแป๊ะจะเป็นที่ปรึกษาได้หมดนะฮะ สอบถามได้หมดว่าจะดาวเท่านี้ผ่อนเท่านี้ หรือจะดาวต่ำผ่อนนาน หรือจะดาวเยอะเลย แล้วผ่อนแบบสบายๆก็ได้ให้ยินดีให้คำปรึกษา แล้วก็จะเน้นดอกเบี้ยให้คุ้มค่ากับที่ ลูกค้าหรือเพื่อนสมาชิกที่จะเสียไป ครับ สวัสดีฮะพี่ป๊อป สวัสดีฮะพี่อดิพงศ์นะฮะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้าแป๊ะด้วยนะครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ ไม่เช้าก็สายแล้วครับเนี่ย 10:30นะฮะ เดี๋ยว 11 โมงพระฉันเพลแล้วครับ ยังไงก็มีเวลาว่างก็ทำบุญบ้างก็ดีนะครับแล้วก็แต่ต้องดูแลตัวเองด้วยตอนนี้ น้องมีอะไรถามไหม อันนี้พาไปหาลูกค้าเพื่อนสมาชิกนะฮะ
หาลูกค้า
เราจะได้พาไปดูที่รถอีกที พี่ปั้นสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้เราแปลไลน์แล้วนะ
ครับ
หนีบไว้ก็ได้หนีบไว้ก็ได้ นี่เพื่อนสมาชิกพี่ปั้นนะฮะ
ครับ
อันนี้
แปมแปมแปม
พี่แปมนะครับ
ครับ
มาจากจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมครับ
ครับมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
อีสานบ้านเรานะฮะ
ครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ
น้องบอลอธิบาย โอเคนะฮะ
ครับ ครับโอเคแล้วครับ
อันนี้เรื่องเอกสาร
ครับคือว่า
เดี๋ยวไปที่รถอีกทีหนึ่ง
เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์
นี่มา เราเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย แค่นั่งก็ได้สัมภาษณ์ถาม สวัสดีนะฮะพี่ทุกท่านนะครับอันนี้มาไลฟ์สดเข้าไปในกลุ่ม สอบถามความรู้สึกนะฮะ
ครับ
วันนี้
เจอน้าแป๊ะที่ไหนคะทำไมถึง แล้วก็ทำไมถึงเลือกซื้อกับน้าแป๊ะ
อ๋อก็ อยู่ในกลุ่มขับอีซู
MU-X ใช่ไหม
นะครับมิวเอ็กเหมือนกันคือก็ติดคือก็เป็นคนใช้รถอีซูอยู่แล้วนะครับทีนี้ก็เลย
ที่บ้านใช้กี่คันครับ
ที่บ้าน มีอยู่สองคัน
อ๋อ
แล้วครับ
อยู่ต่างจังหวัดหมดเลย
ไม่ที่อยู่ที่บ้านสุรินทร์มีสองแต่ว่าทางฝั่งพ่ออีกหนึ่ง
อ๋อ อ๋อแฟนพันธุ์แท้เลยนะฮะใช้อีซูตลอด
ใช่ครับ ครับก็เลยใช้ครับ
แล้วเจอน้าที่ในคลับ MU-X คลับ
นะครับครับ ก็ดูไลฟ์สดด้วยดูอะไรติดตามตลอดก็เลยครับก็เลยคิดว่า
อ๋อ อืม
น่าจะ มาทางนี้น่าจะโอเคกว่าอย่างนี้ครับ
อืม
ก็จากการมา ดูคร่าวๆแล้วนะครับก็โอเคครับใส่ใจดู รายละเอียดรถนี้ได้ครับเพราะว่า ถ้าเหมือนคันก่อนนะครับก็ ซื้อสดแต่เหมือนไม่ค่อยใส่ใจรับรถนี้ไปจับยังมีฝุ่นเกาะมืออะไรประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อเหรอฮะ
อันนี้มาก็โอเคครับถือว่าใหม่ทั้งรถแล้วก็ใหม่ทั้งสีภายนอกด้วยอย่างนี้ครับก็
แล้วมันมีโปรพิเศษให้ด้วยนะฮะเคลือบเซรามิกราคาถูกกว่าข้างนอก
ครับ ครับเพื่อ
รับประกันเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
มันจะลื่นๆเลยครับฝุ่นจะถ้าเกาะเนี่ยจะเห็นเลย
ครับ
เอามือไปจับนี่ฝุ่นออกเลย มันก็คุ้มครองรถอีกทีหนึ่ง เป็นไงชอบนะฮะรถเดี๋ยวขับรถไปให้คุณพ่อที่ศรีสะเกษ
ครับ ครับก็ ใช่ครับอาจจะถ้าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ครับไปให้เลย
ยังไงขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยว
บริการของน้าแป๊ะ
ครับบริการโอเคครับดีครับ
โอเคค่ะใส่ใจดูแลดีค่ะเยี่ยมค่ะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
ถึงคุณพี่ซื้อรถกับทางน้าแป๊ะนะฮะแล้วก็ให้น้าแป๊ะดูแลเนี่ยแต่เวลาเข้าศูนย์เนี่ยบอกคุณพ่อด้วยฮะเข้าที่สุรินทร์เข้าที่ศรีสะเกษ
ครับ ครับ
เข้าที่ไหนก็ได้มันจะมี book service แล้วตอนนี้เมื่อกี้ add ไลน์ไปแล้ว
ครับแอด
ค่ะ
เข้าไปในมือถือแล้วเดี๋ยวนี้ดีครับสะดวกสบายอีซูไมใช่ไหมลูกไมอีซู
ครับ อ่า มาซื้อครับผม
ไมอีซู ไมอีซูนะฮะมันก็จะทำให้คล่องตัวแล้วก็สะดวกสบายสำหรับ คุณลูกค้าและเพื่อนสมาชิกที่จะนำรถเข้าศูนย์ศูนย์อีซูของเรานะฮะศูนย์บริการเนี่ยมีมากกว่า300แห่งทั่วประเทศบางจังหวัดมีหลายที่เลย บางจังหวัดมีหลายที่อย่างน้องแคทเนี่ยบ้านอยู่บุรีรัมย์
ครับ
ก็ศูนย์ก็เยอะใช้รถอีซูเหมือนกันนะครับแต่งซิ่งเลยคันนี้4ประตู
ค่ะ
<laughs> น้องแคทบางทีเข้าที่นู่นก็ได้ใช่ไหม ครับหรือถ้าเกิดจะมาเข้ากับน้าแป๊ะก็ inbox ได้นะฮะหรือนัดหมายได้
ครับผม
เดี๋ยวไปที่รถไหมไปที่รถไปที่รถครับไว้ศาลด้วยครับ
อำเภอปราสาทครับ ครับ
สวัสดีครับพี่ชัยวัฒน์สวัสดีครับสวัสดีครับ เราไม่เห็น <laughs> ติดแล้วไหว้ตลอดสวัสดีครับ บอลเดี๋ยวบอลถ่ายรูปแทนเดี๋ยวพี่ปั้นขอไมค์อันนี้ เดี๋ยวพี่ปั้นถ่ายรูปเชิญไหว้ศาลนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนน้ำแป๊ะเตรียมให้หมดแล้วครับดอกไม้ หน้ารถก็ผูกไว้ให้แล้ว เอาเลิกเอาชัยเลยครับเดี๋ยวออกรถก็ลงท้ายด้วยเลข9ครับเลิกดี9หน้า9ขึ้นรถ เดี๋ยวเชิญครับ บอลจุดให้หน่อย สวัสดีนะพี่สุรพงศ์สวัสดีพี่สุริยานะครับสวัสดีพี่ชัยวัฒน์พัฒนาพี่อติพงศ์นะฮะสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะแป๊ะมาส่งมอบความสุข ให้เพื่อนสมาชิกให้คุณลูกค้านะครับ แค่เห็นรอยยิ้มก็มีความสุขแล้วครับ อันนี้นะแป๊ะพามาที่ศาลที่ฟาร์ม MU-X ของน้าแป๊ะนะครับ นี่บรรยากาศสดๆนะครับ สวัสดีฮะ
พี่เบิ้ล
พี่เบิ้ลฮะ พี่เบิ้ล แฟนพี่เขาเพิ่งคลอดน้อง
เขาคลอดแล้วเหรอ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ <laughs> ครับ สวัสดีฮะอาจารย์ครับอาจารย์จิรายุทธสวัสดีครับ สวัสดีพี่พัฒนา สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้บรรยากาศส่งมอบความสุขนะฮะที่ฟาร์ม MU-X นะแปะนะครับ วันนี้วันเสาร์นะฮะรถเข้าใช้บริการเข้าศูนย์เยอะ วันเสาร์นะครับ
ถ้าเกิดใครจะเข้าก็โทรนัดหมายนะคะได้
ถ้าใครจะเข้าศูนย์ที่นะแปะนะครับนัดหมายล่วงหน้าได้นะครับ 0995159263 นะครับยินดีครับ แต่ของเรานี่ก็เยอะทุกวันนะ เข้าศูนย์เยอะทุกวันในเมืองฮะที่จอดรถของน้าแป๊ะสะดวกสบายนะครับ ลองมาดูบรรยากาศได้นะครับ น้องทีมงานช่างนี่ก็ทำงานกันเต็มที่ครับ ทีมงานช่างแล้วก็ front
เต็มทุกช่องเลย
เต็มทุกช่องนะครับ ทุกรุ่นนะมิวเซเว่นก็ยังเข้าศูนย์อยู่เลย มีเสียงเพลงหน่อยนะฮะ <laughs> จะได้ไม่เหงานะครับ ครับ ฟาร์ม MU-X นะแป๊ะเป็นกันเองนะครับชิวๆนะครับเข้าได้เลย ขอให้โชคดีนะครับ ถ่ายทันไหมพี่บอล <laughs> ขอให้โชคดีนะครับ ครับ ดีใจฮะดีใจได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับเห็นรอยยิ้มก็มีความสุขนะฮะเชิญที่รถครับ เชิญพี่ปั้นครับ ป้ายแดงนะแป๊ะติดเรียบร้อยนะครับเล่ม
ครับ
สูตรป้ายแดงอยู่ในรถนะครับ
ครับได้
ขับรถดีๆไม่มีอะไรครับตามกฎจราจรนะครับไม่มีอะไร คุณตำรวจก็พูดเขาดีๆครับ ครับ คุณพ่อก็ตำรวจนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวลองมาชมรอบรถหน่อยไหมลูก อันนี้เป็นรุ่น1. Ultimate เอ้ยโทษฮะMU-X Elegant นะโทษฮะ
ปิดงานได้ไหม
ติดแต่ปล่อย Ultimate <laughs> ตัวนี้เป็นตัว Ultimate Elegant นะโทษ Elegant 1.9 Elegant นะครับ มีตัวเซ็นเซอร์เหมือนกัน นะ4จุดด้านหน้าด้านหลังอีก4นะครับ อันนี้ล้อแม็กขอบ18ตัว Elegant นะฮะอันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ฮะสวยงามเหมือนกัน
สียอดฮิตขายดี
ราคาจะถูกกว่าตัว Ultimate 80,000 กว่าบาท
ตอนนี้ 349
อันนี้1349ครับถ้าขาวมุกก็ บวกไปอีก12,000นะครับ ลองดูชมรอบรถก็ได้ครับ ฟิล์มเหมือนเดิมฮะนะแป๊ะติดให้แล้วนะครับแถมนะฮะ เป็นของพรีเมียมนะฮะก็คือ Ultimate Ceramic Nano Ceramic ของ Ultimate รับประกัน10 ปีคิ้วกันสาดก็ติดให้นะครับเบ้ามือจับเป็
ฟิล์มกันรอย
นฟิล์มกันรอยโทษฮะ เบ้ามือจับสำหรับปิกอัพอันนี้ฟิล์มกันรอยนะฮะก็ติดให้ กันเล็บกันอะไรรอยขีดข่วนแต่คันนี้เนี่ย ให้น้าแป๊ะดูแลนะพี่ปั้นเคลือบเซรามิก
เดี๋ยวให้ลูกค้าถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวลูกค้าถ่ายรูปนะครับ
นะคะแบบ
ร้อยแม่อันนี้ขอบ 18
ขอบ 18ลายนี้ก็สวยนะคะ
ลายนี้ก็สวยอันนี้จะรมดำหน่อยนะ
ใช่
ดูจะเท่หน่อยนะครับ อันนี้ขอบ18นะฮะ ขอบ18ลายก็โอเคนะครับเท่เหมือนกันใช้ได้ ไฟฟ้าเหมือนกันถ้าด้านหลัง
ไฟฟ้ามีของคุณนะคะ
ใช่มี2รุ่น
มันเป็น Ultimate กับ Elegant
เมื่อวานโทษทีนะฮะมี Ultimate กับ Elegant ตัวนี้ อันนี้ชุดฉุกเฉินนะแป๊ะก็ให้นะครับเป็นพวกสายแบตสายพ่วงนะฮะ เครื่องมือแม่แรงอยู่ในนี้เบาะปรับได้เบาะเป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนเหมือนกัน นะฮะ โช้คจะแข็งแรงนะใหญ่อันนี้ลองดูข้างในนะฮะเดี๋ยวแป๊ะลองปิดให้ดู Elegant ก็ไฟฟ้าเหมือนกันนะฝาท้าย จากโรงงานนะมาตรฐานโรงงานจากอีซูซุนะครับเนี่ยกดปิดเหมือนกัน แล้วดูลงนะนิ่มนวลนะฮะแล้วก็เงียบ
ปรับความสูงได้ด้วยนะคะฝาท้ายสำหรับแบบท่านผู้หญิงแต่แบบลูกค้าบางคนตัวเล็กเนาะ
ใช่ อ๋อแบบ เราปรับได้
ปรับได้ เผื่อแบบบางคนแบบต้องยืดเหรอ
อันนี้สัญลักษณ์เรานะฮะอีซูเมโทรนะฮะอีซูเมโทร
คันนี้ก็จะเงาๆหน่อย
จะได้มาเป็นครอบครัวกับเรานะฮะอีซูเมโทรแล้วก็ น้าแป๊ะก็พาไปอยู่ใน
ขับมี Family ค่ะ
กลุ่มคลับนะฮะ อีซู MU-X Family Club Thailand นะครับซึ่งน้าแป๊ะคอยดูแลช่วยเหลืออยู่ นะครับ
รถเงามากเลยค่ะแม่คันนี้ทำอะไรอ่ะ
เคลือบเซรามิกฮะ8H ฮะความหนา 8H แล้วพอดีน้าแป๊ะได้ราคาพิเศษมาลดให้เพื่อนสมาชิกไปของ Ultimate นะฮะ Ultimate เราดูแลหมดเคลือบก็สั่งได้นะฮะแต่ฟิล์มนี่ให้เลย เป็นฟิล์มเซรามิก สวยงามนะฮะ
เงามาก
เงา ไม่มีฝุ่นเลยฮะ ดูแลเองครับ ทุกคันก่อนส่งมอบนะแป๊ะจะคอยดูแลความเรียบร้อยความสะอาดนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้แล้วใช้ได้จริงใช้ได้จริงแล้วมีประโยชน์ นะครับกับเพื่อนสมาชิก นะฮะแล้วนะแป๊ะเห็นรอยยิ้มทุกคันก็ยิ่งทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆมีพลังฮะ
ใช่
มีพลัง มีเห็นรอยยิ้มก็มีความสุขนะครับ ปรึกษาได้ตลอดนะฮะ MU-X
ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังถ่ายรูป
แล้วเดี๋ยวเราแป๊ะต้องถ่ายรูปกับลูกค้าเหมือนกันนี่ดอกไม้ก็ติดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็น 1.9 Elegant สีขาวมุกนะครับ ฝากไว้ในดวงใจด้วยนะครับคันนี้ <laughs> ยังไงวันนี้น้าแป๊ะขอลาไปก่อนไว้พบกันอีกทีวันจันทร์นะฮะส่งมอบความสุขอีกทีวันจันทร์ที่ฟาร์ม MU-X น้าแป๊ะมีอะไรทักหาน้าแป๊ะได้ตลอดนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย